สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวสว่างคนไกลบ้านนำแหน่เด้อจ้ะนะคะ ให้ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ เอาผู้ใดเคยได้ติดตามเรื่องสาวสว่างแล้วนะคะก็มาฟังต่อเนาะก็สิเป็นช็อตเป็นช็อตไปแล้วแต่ว่าสาวสว่างสินึกคิดพ้ออีหยังนะคะสิได้เล่าให้ฟังเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เฮาก็มาคุยกันก่อนที่สาวสว่างจะได้เริ่มต้นนะคะเอ่อเผชิญชีวิตภายนอกเนาะอ่าก็สิได้มาเล่าให้ฟังว่าเกิดปัญหาอิหยังแหน่นะคะ ตั้งแต่อายุยังเยาว์เนาะว่าง่ายๆโลด หลังจากจบม สามมาเลยนะคะ หลังจากจบการศึกษาม สามแล้วนะคะ วุฒิศึกษาก็บ่ได้สูงเนาะค่ะ ก็อยากจะไปเรียนต่อ แต่ว่าคุณทรัพย์บ่พร้อมนั่นเองนะคะ พ่อแม่เพิ่นก็ปืนก็เอ่อซอยหลายด้านแล้วนะคะ เพิ่นก็ซอยบ่ได้เบิดซุคนนะคะ ลูกสามคนก็ซอยได้เป็นบางอย่างเนาะค่ะ โอเคเนาะอ่าก็ได้เริ่มนะคะ เริ่มคิดค้นหาแล้วว่า แม่อันข้อยสิไปต่อหยังดีฮึเป็นหยังคือ มันคือจั่งสิยากพอสมควร เพราะว่าเงินเราก็บ่มีเนาะก็คุยกันกับพ่อกับแม่นะคะว่ามันไปบ่ได้ ทีแรกเราก็เครียดนะคะ เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะ ความความที่เราอยากจะเรียนต่อแต่ว่าเราก็ไปต่อบ่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ก็บอกเลยว่า เงินที่ส่งเสียนั่นก็ได้แต่ส่งเสียเอื้อยผู้ใหญ่เนาะค่ะ ก็เลยต้องได้เพลาๆลงนะคะ ก็หาทุกวิธีนะคะก็พอดีเนาะพี่อีกผู้หนึ่งเพิ่นจบการเรียนมาคือกันนะคะ แต่ว่าเป็นสายอาชีพโดยตรงเนาะก็เลยไปถามเพิ่นว่าเพิ่นจบอิหยังมาแต่ไสจั่งซี้เนาะค่ะก็พอดีเหมาะเจาะนะคะเพิ่งจบเรียนหมาดๆก็ผิดเอ่อผิดพลาดในการที่เราสิไปเรียนต่อสายตรงเนาะค่ะก็ไปบ่ได้นะก็เลยไปต่อสายอาชีพนะคะ แต่ที่นี่ล่ะข้อใหญ่เกิดขึ้นนะคะ สายอาชีพที่มุ้ยสิไปเรียนนั่นก็บ่ได้อยู่ในท้องถิ่นเจ้าของนะคะ ในท้องถิ่นเจ้าของก็สิบ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็เป็นแค่ธรรมดาทั่วๆไปเราต้องเดินทางไกลนั่นเองนะคะ ในกรณีนี้แหละที่มันสิยากพอสมควรนะคะ อุปสรรคสิเข้ามาจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ ก็คือว่าเราได้คุยได้สอบถามแล้วว่าพี่เพิ่นจบมาแต่ไสนั่นเองเนาะค่ะมุ้ยก็เลยเออเข้าใจแล้วว่าซั่นก็เลยว่าแม่ก็เลยไปติดต่อนะคะก็เราต้องไปเรียนทางศูนย์นั่นเองนะคะ จากเด็กน้อยธรรมดานะคะหมู่เจ้าบ่เคยออกไปนะคะใช้ชีวิตทางนอกนั่นเองเนาะมุ้ยก็ได้เตรียมตัวทุกอย่างเลยนะคะ เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็บ่หลายโตหรอกค่ะ สี่ห้าโตเท่าที่มีเอ่อเท่าที่ใส่ได้นั่นเองเนาะค่ะ ถามว่าเงินทองเฮามีได้ไปเท่าใด ตอนที่เอ่อมุ้ยเข้าไปในกรุงเทพในช่วงนั้น มีเงินทั้งเบิดอยู่สามร้อยหกสิบบาทหมู่เจ้าเว้าง่ายๆโลดนี่คือสามร้อยหกสิบบาทเฮาก็แค่เป็นต้นทุนเพื่อเฮาต้องการอิหยังที่มันอัตคัดขัดสนอีหลีนี่คือเพิ่นบอกไว้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยได้ใช้จ่ายอิหยัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเฮาสามารถหารายได้ได้เพิ่นบอกจั่งซี้นะคะนี่คือจุดประสงค์ที่มุ้ยแค่ได้ส่ำนั้นไปอีหลีเนาะพ่อแม่เพิ่นก็คือ เพิ่นก็ใจบ่ดีนะคะลูกเต้าออกจากห่างอกนั่นเองเนาะค่ะก็ไป เดินทางไปหมู่เจ้าก็ทรหดอีหลีนะคะมือไปนะเสื้อผ้านะก็บ่ได้แห้งนะเพราะว่าอากาศบ่ดีเนาะค่ะแล้วก็ต้องพับไปจั่งซั้นต้องไปพึ่งเอาทางหน้านะคะแล้วก็ขึ้นรถไปนี่ก็บ่แม่นรถที่เป็นรถตู้หรือรถหยังเดะหมู่เจ้าเคยเห็นรถขายงัวบ่ค่ะก็ไปจั่งซั้นล่ะเป็นคือจั่งเฮาเข้ากรุงโดยที่เฮาสิไปเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานก่อสร้างนั่นเองนะคะแต่ผิดแต่ว่าเฮาไปเพื่อจะไปศูนย์นะคะไปศูนย์ฝึกอาชีพโดยตรงเลยอยู่ไสหมู่เจ้ารู้บ่ข้อยต้องเดินทางไปจนถึงนนทบุรีนะคะเพื่อหยังเพื่อต้องการที่จะมีชีวิตใหม่แล้วก็สร้างรายได้เกิดขึ้นนั่นเองเนาะค่ะในเมื่อเฮาบ่มี ความรู้ที่จะไปต่อเนื่องนะคะบ่มีคุณทรัพย์ที่จะไปต่อเนื่องในสายงานที่เฮาต้องการนะคะเฮาก็ต้องเปลี่ยนแผนนะคะเพื่อที่จะไปก้าวไปอีก ในงานงานหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะมุ้ยก็ได้เดินทางเข้าไป การที่มุ้ยเข้าไปครั้งนี้นะคะอาจจะดีหรือร้ายมุ้ยบ่รู้เลยก็เลยต้อง ภาวนาอย่างเดียวว่าจั่งใดก็ต้องไปให้ได้แล้วก็ต้องสำเร็จออกมาอย่างเดียวนะคะนี่คือจุดมุ่งหมายและก็เป้าความหวังนะคะที่มุ้ยตั้งไว้สูงพอสมควรนะคะ พอเข้าไปปุ๊บหมู่เจ้าอย่างแรกที่ทึ่งเลยก็คือว่าสถานที่เงียบนะคะเงียบ ทุกคนนี่ก็สิบ่มาเจียวจ้าวกันนะคะสิเป็นที่ไผที่มัน ลูกทุกคนนะคะที่อยู่ในศูนย์ศูนย์นั้นเนาะเอาว่าตรงโลดก็สิเป็นเด็กน้อยนักเรียนนี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าที่มุ้ยได้ลงไปปุ๊บ เฮาบ่แม่นเป็นครอบครัวที่แตกแยกแต่ว่าเฮาเป็นคนที่ อ่า ความรู้เฮาอยากได้นะคะแต่ว่าบ่มีทุนนะคะทุนที่จะไปศึกษาต่อนั่นเองก็เลยเดินเข้ามาในศูนย์ศูนย์นี้นะคะแต่ศูนย์เพิ่นรับเด็กน้อยทุกชนิดเลยหมายถึงว่าคนที่บ่มีพ่อแม่เอ่ยนะคะคนที่เป็นเด็กก้าวร้าวมาเอ่ยนะคะแล้วก็เด็กน้อยติดคุกมาเอ่ยจั่งซี้ก็มีนะคะอยู่ในศูนย์ศูนย์นี้เพราะว่าอยากจะ เอ่อบ่มนิสัยเว้าง่ายๆโลดบำบัดเรื่องนิสัยใจคอพร้อมนะคะที่เพิ่นเอาเข้าไป โดยที่เฮาไปอยู่จุดนั้นเฮาเป็นเด็กน้อยที่โอเคอยู่แล้วนะคะเข้าไปเบิ่งก็ไคแด่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปสุงสิงกับผู้ใดแม่นบ่คะก็ไปกับหมู่อีกผู้หนึ่งหมู่ผู้นั้นก็ไปก็ในฐานะเดียวกันเลยสถานการณ์เดียวกันก็ไปก็ไปเรียนคนละสาขานะคะมุ้ยไปต่อสาขาการอาชีพคือเป็นช่างตัดผมชายโดยตรง แต่ก็ดีอย่างนะคะ
เป็นช่างตัดผมชายนั่นเองเนาะค่ะ ก็เลยเออโอเค ตัดสินใจลงตรงนี้แล้วมุ้ยก็เรียนต่อไปนะคะ ภายในนั้นนะคะ มีหลายรูปแบบเนาะค่ะ แม้กระทั่งผู้คนนะคะก็หลายท้องถิ่นมานะคะ หลายพ่อพันธุ์แม่อีหลีนะคะ เข้าไป การเรียนรู้นะคะ อย่างแรกเลยคือเพิ่นปฏิบัติฝึกเฮาเลยก่อนเริ่มต้นก็คือ การนิสัยนะคะ เรื่องนิสัยโดยตรง นิสัยและก็การให้เฮาเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ ในทั้งการดูแลเจ้าของแล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพิ่นสิสอนให้เฮาเป็นผู้เอ่อเด็กน้อยที่มีมารยาทเกิดขึ้น แล้วก็รู้จักว่าอิหยังควรบ่ควรนั่นเองเนาะค่ะ แล้วหลังจากสักพักหนึ่งการที่เฮาเรียนไปแล้วเฮาก็ต้องเฮาก็อยากได้หลายอย่างเกิดขึ้น แม้กระทั่งเอ่อสิเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเอยหรือว่าอุปกรณ์เป็นบางอย่างนะคะ อยากจะได้เป็นของตัวเองก็บ่เฮาเฮาถือเงินไปนี่ก็แค่สามร้อยกว่าบาทนะคะ ในในช่วงระยะเวลานั้นน่ะมุ้ยก็คิดอยู่คือกันว่าเฮาสิเฮ็ดหยังต่อยอดให้เจ้าของดี พอดีนะคะที่ในช่วงระยะเวลาที่มุ้ยกำลังคิดอยู่นั้นก็บังเอิญเหลือบไปก็ไปเห็นหมู่ถักไหมพรมอยู่นะคะ ถักไหมพรมเพื่อที่จะเอาไปส่งเอ่อลูกค้านั่นเองเนาะค่ะ ลูกค้าข้างนอกนี่เพิ่นสั่งเข้ามาสิเป็นการที่แบบว่าเฮาสิถักปอกแก้วนะคะ แก้วนี่ทุกชนิดเลยนะคะ แก้วน้ำธรรมดาจนฮอดแก้วไวน์ที่ขึ้นเอ่อขึ้นแบบขึ้นโรงแรมหรูๆเลยนะคะสำหรับที่เอ่อผู้ดีเพิ่นใส่กันเว้าง่ายๆโลดเนาะมุ้ยก็ถามอยู่ว่าอันเห็นเอามาคุมื้อคุมื้อนี่ก็คืออันได้จั่งใดถามราคาเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าต่อม้วนนี่คือหกสิบบาทนะคะหกสิบบาท ในลักษณะที่เราต้องเอ่อขยันแหน่จักหน่อยเพิ่นบอกจั่งซี้เนาะค่ะ พี่ผู้นั้นเพิ่นก็พยายามเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อเนาะหกสิบบาทเพิ่นก็ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเนาะค่ะ เราก็เห็นแล้วก็โอเค ฉันต้องฝึกเจ้าของให้ได้ ช่วงในระยะเวลาที่เลิกเรียนแม่นบ่ค่ะ จากเอ่ ที่เราเริ่มต้นเลิกโรงเรียนก็สิตามปกติคือจั่งเด็กน้อยน้อยทั่วทั่วทั่วไปเลยนะคะประมาณสี่โมงแลงก็เริ่มสิกินข้าวนะคะกินข้าวกินข้าวอาบน้ำทุกอย่างนะคะเขาสิมีให้เราระยะเวลาที่ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนาะค่ะเฮ็ดกิจกรรมของเจ้าของหรือว่าผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังก็ตามนะคะก็สิอยู่ในในหอพักนั่นล่ะค่ะในหอพักนะคะเป็นโซนไปเนาะค่ะเพิ่นก็สิให้เราอยู่จั่งซั้นซะก่อนเนาะค่ะเอ่อนี่คือเว้านี่ก็สิเป็นศูนย์ฝึกอาชีพของผู้หญิงโดยตรงนะคะเว้าง่ายๆเลยถ้าผู้ใดเอ่อได้ไปคลุกคลีนะคะในในในโซนในโซนของที่ว่าเป็นศูนย์นะคะคำว่าศูนย์นี่สิมีคำว่าออกนอกเข้านอกเอ่อสิไปไสมาไสจั่งซี้เราต้องบอกเพิ่นนะคะหรือว่าการตอกบัตรเข้าออกคือกันกับเราเฮ็ดงานโรงงานนั่นเองเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะแล้วก็สิมียูนิฟอร์มนะคะสำหรับศูนย์ต่างๆนะคะสิเป็นศูนย์ฝึกอาชีพจะเอ่อสาขาใดก็ตามเนาะค่ะสิมีอ่าลายลายเสื้อผ้าของเพิ่นนั่นเองเนาะค่ะกรณีนั้นเนาะมุ้ยก็เริ่มแล้วเริ่มสตาร์ตที่ว่าเออเราต้องเริ่มเรียนรู้ว่าเราต้องหัดถักปลอกหมอนให้ได้เพื่อที่จะได้เงินตัวนั้นไปซื้อของสิ่งที่เราต้องการนะคะเพราะคุณทรัพย์ที่เราถือมาสิบ่พอแล้วนะคะอยากกินหยังก็ต้องอดเอากินตามที่เพิ่นจัดให้ในตารางแต่ละมื้อนะคะถามว่าอาหารที่นั่นดีบ่ดีนะคะดีดีเบิดคุอย่างแต่ว่าเราบ่ชินเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะค่ะเราก็ต้องการกินพวกแกงหรือว่าพวกส้มตำอิหยังเอ่ยนี่สิบ่มีนะคะทุกคนคะเพิ่นสิเลี้ยงเราใส่กับแกงอาหารกะทิหรือว่าแกงจืดต้มพวกจั่งซี้นะคะสิเป็นทำนองนี้เนาะเป็นอาหารภาคกลางทั้งเบิดเลยนะคะแล้วมุ้ยก็เลยเริ่มต้นนะคะแต่ละมื้อนั้นถักไหมพรมความขยันเราก็มีนะคะแล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นก็เห็นความตั้งใจของเราเนาะเพิ่นก็ถือเอ่อไหมพรมมาให้เลยนะคะแล้วเพิ่นก็บอกว่าฉันฉันชอบนิสัยเธอเอ่อเธอเป็นคนที่แบบละเอียดกับงานละเอียดกับงานดีฉันมักตรงนี้นะเธอสนใจที่จะอยู่ต่อบ่หลังจากจบเอ่อจบการศึกษาตัวนี้แล้วมาต่อตัวนี้เลยบ่เพิ่นถามจั่งซี้เนาะค่ะนี่คือความหวังดีของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะมุ้ยก็รับด้วยใจอีหลีมุ้ยก็ใช้ระยะเวลานั้นนะคะศึกษาเบิ่งก่อนเนาะแล้วบาดนี้ทุกแลงทุกแลงนะคะใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงมุ้ยต้องถักไหมพรมส่งอาจารย์เพิ่นนะคะแล้วก็แก้วนี่บ่ง่ายโลดปอกแก้วปอกเอ่อปอกแก้วแก้วธรรมดานะคะเพิ่นให้สตาร์ตเริ่มปอกแก้วธรรมดาให้เบิ่งลวดลายที่เพิ่นถือมาให้นะคะก็ถือว่า เอ่ออาทิตย์หนึ่งมุ้ยก็สิได้แล้วประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบาทนะร้อยยี่สิบบาทมุ้ยสิได้แล้วนะคะสำหรับเอ่อปอกไวน์นะคะหรือว่าปอกแก้วน้ำธรรมดาเนาะค่ะมุ้ยก็สิเฮ็ดจั่งซั้นสถิติมุ้ยก็สิอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบต่ออาทิตย์นะคะมุ้ยก็สามารถสร้างรายได้ให้เจ้าของภายในเอ่ออยู่ในช่วงนั้นนะคะที่มุ้ยเรียนอยู่นะคะเป็นระยะเวลาเท่าใดที่มุ้ยบ่ได้ออกจากสถานที่นั้นก็เป็นระยะเวลาประมาณหกเดือนหกเดือนที่แบบสุดๆมื้อเจ้าสุดที่เด็กน้อยผู้หนึ่งเคยมีความร่าเริงเคยออกเอ่อไปเที่ยวเล่นนะคะเอ่อเจอโลกภายนอกอย่างแบบสบายใจนะคะต้องไปอยู่แบบนิ่งๆนะต้องเอ่อเจียมเจียมเนื้อเจียมตัวนะบ่คันซั้นมันก็สิมีปัญหานะคะเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่แล้วก็เอ่อสิมีการตบเถียงตีกันเกิดขึ้นนะคะเป็นคือกันกับเอ่อเฮาเบิ่งในหนังในละครอีหลีนี่แหละหมู่เจ้านะเฮาก็สิเงียบคิดแต่ว่าเฮาไปเรียนนะคะเฮาต้องฟ้าวเรียนมันจบแล้วฟ้าวออกมาเฮ็ดการเฮ็ดงานเพื่อสิได้เงินนะคะส่งเสียทางบ้านนั่นเองเนาะค่ะนั่นคือข้อที่มุ้ยต้องการมากๆเลยนะคะก็เลยตัดสินใจจั่งใดก็ตามสิทุกข์สิยากส่ำใดก็ตามก็ต้องอดต้องทนก็บังเอิญนะคะเรียนไปสักพักหนึ่งอาจารย์ก็เห็นแววว่าเออได้สอบทุกอย่างก็ผ่านเบิดนะคะแม้กระทั่งทฤษฎีปฏิบัติทุกอย่างนะคะออกสายออกสายงานนะคะเครือข่ายที่แบบเอ่อเฮาไปท้องที่ที่มันยากๆเฮาก็ปฏิบัติได้คือเขาเห็นวินัยเฮาเป็นวินัยที่แบบเอ่อทุกอย่างเลยมันดีขึ้นเพิ่นก็เริ่มแบบเก็บรวบรวมข้อมูลให้เฮานะคะทั้งเบิดนะคะรุ่นนั้นสิมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนผ่านมาอยู่สี่คนค่ะนะคะผ่านมาอยู่สี่คนหนึ่งในนั้นก็สิมีเอ่อมุ้ยนะคะแล้วก็อีกพี่พี่ๆเอ่อฝาแฝดอีกสองท่านนะคะพี่ฝาแฝดอีกสองท่านแล้วก็เพื่อนอีกผู้หนึ่งนะคะจากทางโซนใต้เนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็บ่รู้จักแล้วว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสแน่นะคะตกลงว่ามุ้ยก็ได้ตรงนั้นมุ้ยก็ดีใจนะคะบาดนี้ช่วงในระเวลาระยะเวลาที่เฮาจบนั้นก็สิมีเอ่อทางแบบเอ่อเพิ่นต้องการลูกน้องเนาะค่ะทางสาขาแต่ละสาขานะคะที่เพิ่นเคยมาเอาลูกน้องในศูนย์ไปเพิ่นก็สิบอกว่าเออติดต่อไว้นะถ้ารุ่นนี้ใครจบแล้วมีความสามารถพอเพียงพอเดี๋ยวจะมารับเป็นการส่วนตัวเพิ่นก็ขับรถตู้มาเอาโลดเด้ค่ะเนาะจั่งใดก็ตามมื้อนี้มุ้ยก็สิพักไว้แค่นี้ซะก่อนอยากรู้ว่าสถานการณ์เป็นจั่งใดอย่าลืมฟังตอนต่อไปเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe ให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังแรงใจให้กันว่าการที่เฮาสิสู้ไปทางหน้าเป็นจั่งใดมาฟังกันต่อคลิปต่อไปค่ะมื้อนี้ขอตัวส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ